นี้มาทำข้าวมันไก่กันค่ะ ตั้งหม้อตั้งน้ำนะคะ ใส่ไก่ตัวลงไปเลยค่ะ วันนี้ไก่ซื้อมา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ระหว่างต้มไก่แล้วก็ไปผัดข้าวกันค่ะ เป็นหนังไก่นะคะ ผัดเรื่อยๆจนน้ำมันออกก็ใส่กระเทียมสับได้เลยค่ะ ผัดหอมแล้วนะคะ เราก็เพิ่มความหอมไปอีกค่ะ ใส่น้ำมันงาค่ะทุกคน ตามด้วยขิงอ่อนค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้กลิ่นของขิงนะคะ หอมออกมาแล้วเราก็ใส่ข้าวเลยค่ะ เป็นข้าวสารดิบนะคะ ข้าวหอมมะลินั่นเองค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยทุกคน ไม่ต้องผัดนานมากนะคะ พอให้เข้าเครื่องต่างๆที่เราผัดนะคะ แล้วเราก็ไปตักใส่หม้อหุงข้าวได้เลยค่ะ ใส่น้ำซุปนะคะ น้ำซุปก็คือน้ำต้มไก่เมื่อกี้นะคะ ใส่แบบร้อนๆได้เลยนะคะ ใส่ได้เลย ให้ท่วมข้าวนะคะ ปริมาณก็เหมือนเราหุงข้าวปกติอะค่ะ ที่เรากินกันนะคะ คนนิดนึงค่ะ ไปตั้งหม้อนะคะ มาดูกันค่ะ เปิดฝากลิ่นหอมมาก ลองชิมดูนะคะว่ามันสุกหรือยัง ไก่เปื่อยมากค่ะทุกคน ตักออกได้เลยค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำต้มไก่ไปกรองนะคะ ใส่เกลือ ใส่รสดีค่ะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยฟักนั่นเองค่ะ คือปรุงแค่นี้ก็อยากจะบอกว่ามันอร่อยมากทุกคน เพิ่มความหอมด้วยใบเตยค่ะ ระหว่างเดือดช้อนฟองด้วยค่ะ ทำน้ำจิ้มกัน มีกระเทียม มีขิง แล้วก็มีพริกนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ อันนี้หัวกระเทียมดองนะคะ ตำทุกอย่างให้ละเอียดเข้ากัน ใส่น้ำตาลค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อละเอียดเข้ากันแล้วนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปเลยค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ เป็นซีอิ๊วดำนะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ ชอบสีเข้มก็ใส่อีกนะคะ คนๆค่ะ ชิมรสชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเปรี้ยวกันหน่อยนะคะ นี่ใส่มะนาวลงไปค่ะ ชิมแล้วอร่อยแล้วนะคะ เราก็ซอยพริกกับกระเทียมใส่ตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ต้มนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวมันไก่ของเราวันนี้เสร็จแล้วค่ะ น้ำซุปค่ะ ใส่ผักชีนะคะ แล้วก็ตักน้ำซุปได้เลย ทุกคน สูตรนี้บอกเลยว่าน้ำซุปใสมากค่ะ โรยพริกไทยป่นหอมเวอร์